เมื่อพระสมเด็จหัก หรือมีการกระเทาะจนเห็นเนื้อใน สีของเนื้อพระสมเด็จที่อยู่ข้างในนั้น โดยส่วนใหญ่แล้วควรจะเป็นสีขาวอมเหลืองนวล หรือขาวนวล หรือขาวออกไปทางเทาอ่อนๆ สาเหตุที่เป็นเช่นนั้นมาจากปัจจัยหลักๆ ดังนี้ มวลสารหลัก พระสมเด็จสร้างจากผงพุทธคุณ หรือผงวิเศษ ห้า ประการเป็นหลัก ซึ่งเป็นผงสีขาวละเอียด ผสมกับมวลสารธรรมชาติอื่นๆ เช่น ปูนเปลือกหอย ข้าวสุก กล้วย น้ำมันตั้งอิ้ว เกสรดอกไม้ ดินเจ็ดโปร่งเจ็ดท่า เป็นต้น มวลสารเหล่านี้โดยรวมแล้วจะให้สีโทนขาวนวล หรือขาวอมเทา หรือสีขาวอมเหลืองนวล ความเก่าและธรรมชาติของเนื้อพระ เมื่อพระมีอายุยืนยาวนับร้อยปี เช่น พระสมเด็จวัดระฆัง เนื้อพระจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามธรรมชาติของปูนเปลือกหอย และมวลสารอื่นๆ เกิดการยุบตัว หดตัว และประสานกันแน่นขึ้น สีของเนื้อพระด้านในที่ยังไม่ถูกสัมผัสกับอากาศ หรือสิ่งแวดล้อมภายนอกโดยตรง มักจะรักษาสภาพสีดั้งเดิมได้ดีกว่าผิวพระด้านนอก คราบและรัก ในกรณีที่มี ผิวพระด้านนอกมักจะมีคราบขี้กรุ ในกรณีพระกรุ เช่น วัดบางขุนพรหม หรือคราบรักเก่าที่ทาเคลือบไว้ทำให้ผิวพระภายนอกเป็นสีน้ำตาล ดำ หรือเหลืองเข้ม แต่เมื่อหักเนื้อในจะปราศจากคราบเหล่านี้ จึงเผยให้เห็นสีเนื้อแท้ ไม่มีการย้อมสี พระสมเด็จที่สร้างโดยสมเด็จโต ไม่ได้มีการย้อมสีหรือใส่สีสังเคราะห์เข้าไปในเนื้อพระ ดังนั้นสีที่ปรากฏจึงเป็นสีตามธรรมชาติของมวลสารที่ใช้ ข้อควรสังเกต ความแตกต่างเล็กน้อย สีอาจมีเฉดสีที่แตกต่างกันไปได้บ้างเล็กน้อย ขึ้นอยู่กับสัดส่วนของมวลสารที่ผสม และสภาพของกรุที่เก็บรักษา หากเป็นพระกรุ แต่โดยรวมจะไม่หนีไปจากโทนสีขาวอมเหลืองนวล หรือขาวอมเทา เนื้อแกร่ง เนื้อในของพระสมเด็จเก่าแก่ที่แห้งสนิทและได้อายุแล้ว มักจะมีความแกร่งและแน่น เมื่อหักอาจจะเห็นเป็นเม็ดแกร่งๆ หรือมีจุดสีน้ำตาลอ่อนๆ จากเม็ดพระธาตุหรือผงพุทธคุณที่ยังไม่ได้ละลายรวมกันดี